ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ พบกับ Teacher Pook นางสาวสุขุมานศรีบุญรอด รับหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ และสำหรับนักเรียนคนใดที่ยังไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนสามารถสแกน QR Code ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้ เพื่อเข้าไปรับกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง รูปเรขาคณิต สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เราก็ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องรูปเรขาคณิตค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนักเรียนรู้จักกันแล้วนะคะ แต่ทีนี้ถ้าถามถึงความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราจะหาได้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้ว นักเรียนจะสามารถหาความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้อย่างถูกต้องค่ะ หัวข้อที่ 5 ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ในการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หาได้ไม่ยากเลยค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ จากรูปภาพนักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปของสนามฟุตบอลนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ ซึ่งถ้า teacher ถามว่า นักเรียนเดินรอบสนามฟุตบอลจะได้ระยะทางเท่าใด เอาแค่หนึ่งรอบพอนะคะ เดินหลาย ๆ รอบเราคงจะไม่ไหว ดังนั้นนักเรียนจะตอบได้ไหมคะว่า ถ้าเดินรอบสนามฟุตบอล นักเรียนจะเดินได้เป็นระยะทางเท่าใด เราก็ต้องดูจากรูปภาพก่อนใช่ไหมคะ เราเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะนักเรียน สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ขั้นแรกนักเรียนต้องดูให้ได้ก่อนว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนะคะ ชนิดอะไรผืนผ้าหรือว่าจัตุรัสนะ จากนั้นเขาได้กำหนดด้านให้เรานะคะ มีด้าน 114 เมตร และอีกด้านหนึ่ง 84 เมตร มจุดคือเมตรนะคะ จากนั้นเราก็รู้แล้วว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็ต้องรู้แล้วว่า ด้านตรงข้ามจะมีขนาดความยาวเท่ากัน 2 คู่ และด้านที่ติดกันจะมีความยาวไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราก็ได้มาเลยค่ะ ด้านตรงข้ามมีความยาวเท่ากันนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะยาว 114 เมตรเหมือนกันค่ะ และ ด้านตรงข้ามอีกด้านหนึ่งก็ต้องยาว 84 เมตรเท่ากันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาหาเลยค่ะว่าสนามฟุตบอลมีความยาวรอบรูปเท่าใดนะคะ ให้นำด้านทุกด้านมา บวกกันนะคะ 84 บวก 114 บวก 84 บวก 114 บวกกันเรียบร้อยแล้วรวมกันได้ 396 เมตรค่ะ ซึ่งความยาวรอบรูปของสนามฟุตบอลก็คือระยะทางที่เราเดินรอบสนามฟุตบอลจะเป็นระยะทาง 396 เมตรนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะ สามารถนำไปหาระยะทางในการเดิน หรือว่าเรื่องอื่นๆอีกมากมายเลย ดังนั้นนักเรียนลองนำความรู้เรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากไปใช้ต่อกันเลยค่ะ สรุปความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนักเรียนทราบอยู่แล้วว่ามีทั้งผืนผ้าแล้วก็จัตุรัสนะคะ ดังนั้นการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็หาได้โดย ผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนำความยาวมาบวกกันนะคะ ความยาวของทุกๆด้านในรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นๆ มาบวกกันนั่นเองค่ะ จำไว้เลยนะคะ Teacher ขอให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 79 นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ที่นักเรียนมีอยู่นะ และดูในกิจกรรมที่ 13 ค่ะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราจะนำความรู้ที่เราได้เรียนมานั้น มาหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันค่ะ กิจกรรมที่ 13 ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ teacher จะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง 2 ข้อด้วยกันค่ะ มาดูกันที่ข้อแรกค่ะ นักเรียนดูรูปภาพนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย รูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ และกำหนดมาว่าความยาวใช่ไหม1 เซนติเมตรคือระยะเท่านี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเรารู้แล้วว่าถ้า1 เซนติเมตรระยะเท่านี้ ดังนั้นถ้าเต็มเต็มด้านหนึ่งเลยก็จะยาวเท่าไหร่คะ 2 เซนติเมตรนั่นเอง และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านตรงข้ามต้องมีความยาวเท่ากันนะคะ เราจึงทราบอีกด้านหนึ่งว่ามีความยาว 2 เซนติเมตร จากนั้นเราหาความยาวด้านที่เหลือค่ะ เรารู้แล้วว่า 1 ช่องนี้ใช่ไหมคะ คือความยาว 1 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นทั้งหมดนี้มีความยาวกี่เซนติเมตรคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบด้านหนึ่งแล้ว ด้านตรงข้ามก็ต้องมีความยาวเท่ากันนะคะ 6 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ จากนั้นไปหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ วิธีการก็คือ ความยาวรอบรูปหาได้โดยนำผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยม ก็คือความยาวรอบรูปนะคะ ดังนั้นเรานำมาบวกกันเลยค่ะ 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 6 เป็น 16 ดังนั้นความยาวรอบรูปคือ 16 เซนติเมตรค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ แค่ นำผลบวกมาใช่ไหม ก็ได้แล้วว่า ความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่นะคะ ในข้อที่ 2 ค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ เห็นไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ มองผ่านๆก็รู้เลยว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสนั่นเองค่ะ เพราะมีด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากันนะคะ และเขาก็กำหนดมาว่าระยะ 1 ช่องนี้ 1 ขีดนี้คือ 1 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราจึงทราบได้เลยว่าถ้าทั้งหมด 3 ช่องนี้ก็เป็น 3 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นทุกด้านมีความยาวเท่ากันแบบนี้ เราก็สามารถหาความยาวรอบรูปโดยผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ คือความยาวรอบรูป เราก็บวกเลยค่ะ 3 บวก 3 บวก 3 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะ ถ้านักเรียนคิดอีกวิธีหนึ่งก็คือ 3 คูณ 4 นั่นเองได้ 12 เซนติเมตร ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับข้อนี้ง่ายๆเลย แค่ผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยม คือความยาวรอบรูปนั่นเองค่ะ และให้นักเรียนเปิดในหน้าที่ 81 นะคะ ดูในกิจกรรมที่ 14 ลองคิดนะคะ กิจกรรมนี้เขาให้เราหาความกว้างและความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราลองนำความรู้ที่ได้เรียนมานั้นไปหาความกว้างและความยาวกันเลยค่ะ ในกิจกรรมที่ 14 นี้ teacher จะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง 2 ข้อด้วยกันนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนตั้งใจดูและทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับ teacher เลยนะคะ ในข้อที่ 1 ค่ะ เขาได้กำหนดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมาให้เรา และได้บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาวรอบรูป 14 เซนติเมตร สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการทราบว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มีความกว้างกี่เซนติเมตรนะคะ เรามาดูกันอีกทีนะคะ เรารู้แล้วว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต้องเป็นยังไงคะ ต้องมีด้านตรงข้ามเท่ากัน 2 คู่นะคะ มีความยาวเท่ากัน 2 คู่ เราได้มาแล้วในรูปภาพกำหนดมาแล้ว 1 ด้านคือยาว 4 เซนติเมตร ดังนั้นด้านตรงข้ามก็ต้องยาว 4 เซนติเมตรด้วยค่ะ และด้านที่เหลือล่ะคะอีก 2 ด้านยาวเท่าไหร่ เรามาหากันเลยค่ะ วิธีคิดนะคะ ให้นำความยาวรอบรูปที่โจทย์ได้กำหนดมาให้แล้ว ลบด้วยความยาวทั้ง 2 ด้านค่ะ วิธีทำค่ะ ความยาวรอบรูปคือ 14 เซนติเมตรนะคะ โจทย์ได้กำหนดมาให้แล้ว ลบด้วยความยาวทั้ง 2 ด้านที่เราทราบก็คือ ด้านหนึ่งยาว 4 เซนติเมตร อีกด้านหนึ่งยาว 4 เซนติเมตรนะคะ นำมาบวกกันก่อนก็ได้เท่ากับ 8 14 ลบ 8 ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ 14 ลบ 8 ได้ 6 นั่นเองนะคะ จากนั้นความกว้าง 2 ด้านคือ 6 เซนติเมตรนะคะ เราได้และด้านความกว้างที่เหลือคือ 2 ด้านนั้น ต้องยาว 6 เซนติเมตร แต่เราต้องการทราบว่าความกว้างด้านเดียวยาวเท่าไหร่ เราก็แค่ 6 ไปหารด้วย 2 นะคะ หาร 2 เราก็จะได้เท่าไหร่คะ 3 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ จาก 6 เซนติเมตรใช่ไหมคะ เราทราบแล้วว่าคือ ด้านทั้งสองด้านรวมกันต้องเป็น 6 เซนติเมตร แต่ทีนี้เราต้องการทราบแค่ด้านเดียว เราก็ต้องนำไปหาร 2 นะคะ เราก็จะทราบว่า 1 ด้านนั้นยาวกี่เซนติเมตรนะ ได้ 3 เซนติเมตรแบบนี้เราก็ตอบได้เลยว่าความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้คือ 3 เซนติเมตรค่ะ มาดูกันต่อในข้อที่ 2 เลยค่ะ โจทย์กำหนดมาสั้นๆง่ายๆเลยว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวรอบรูป 12 เซนติเมตร และความยาวด้านละกี่เซนติเมตร สิ่งที่เราต้องการคือต้องการทราบว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ยาวด้านละกี่เซนติเมตร keyword ในข้อนี้ก็คือ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นยังไงนะคะนักเรียน มีความยาวเท่ากันทุกด้านนะคะ ดังนั้นเรามาดูกันว่าแต่ละด้านของเขานั้นยาวกี่เซนติเมตรค่ะ วิธีคิดนะคะ ให้นักเรียนหาความยาวด้านละเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็แค่นำความยาวรอบรูปหารด้วยจำนวนด้านนะคะ จะได้ว่าความยาวรอบรูปโจทย์กำหนดมาให้แล้วคือ 12 เซนติเมตร หารด้วยจำนวนด้านค่ะ 12 หารจำนวนด้านคือ 4 ด้านจะได้เท่ากับ 3 เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นความยาวด้านละ 3 เซนติเมตรนะคะ 3 เซนติเมตรทุกด้านเลยเพราะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้านักเรียนลองย้อนกลับไปคิดหาความยาวรอบรูป นักเรียนลองเอามาบวกกันทุกด้านก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ความยาวรอบรูปเป็น 12 เซนติเมตร เหมือนที่โจทย์กำหนดเลยค่ะ ดังนั้นเราจึงตอบได้เลยว่า ความยาวด้านละ 3 เซนติเมตรค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนต้องพิจารณาให้ดีก่อนว่ารูปสี่เหลี่ยมที่นักเรียนได้มานั้น เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจัตุรัส แล้วนักเรียนก็ทราบคุณสมบัติของเขาแล้วนะคะ จากนั้นนำสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ มาคิดดูดีๆว่าจะหาความยาวของด้านได้อย่างไรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ให้นักเรียนส่งงานลงในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ การบ้านก็จะมีกิจกรรมที่ 13 เรื่องความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ให้นักเรียนทำจากที่ teacher ได้สอนในคาบเรียน และทำในแบบฝึกหัดข้อที่เหลือให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นักเรียนทำได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะสำหรับข้อไหนที่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ และกิจกรรมที่ 14 เรื่องหาความกว้างและความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เช่นเดียวกันค่ะทำจากที่ teacher ได้สอนในคาบเรียน และในข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเท่าที่ทำได้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมใส่ชื่อจริง นามสกุล ชั้นเลขที่ก่อนส่งงานทุกครั้งด้วยนะคะสำหรับการเรียนในคลิปนี้ teacher ขอจบเพียงเท่านี้ ให้นักเรียนสู้ๆกับการทำงานแล้วก็การสู้เกี่ยวกับโควิดในยุคนี้ไปด้วยกันนะคะ เรียนออนไลน์อาจจะยากหน่อย แต่ teacher มั่นใจว่านักเรียนตั้งใจแล้วนักเรียนทำได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย